สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว เราจะมาดูเรือครับ เรือบังคับ เป็น FT011 เรือเร็วครับ มอเตอร์ brushless เรือลำนี้เนี่ยผมซื้อมา 4,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 4,000 4,300 หน่อยๆมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยมันให้อะไรมาบ้าง นี่ครับ รีโมท เอ้ย ไม่ใช่รีโมท ที่ชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จ ใช้คู่กับตัวนี้ เสียบมันเข้าไป แล้วมันจะชาร์จแบบแยกเซลล์ครับ สำหรับแบตเตอรี่ 4S ตัวนี้อะแดปเตอร์ชาร์จ 1 ชุด แล้วก็จะมีใบพัดสำรองครับ 3 ใบ ที่ให้มา แล้วก็จะมีชุดประแจ จระบีน็อตตัวหนอน น็อตธรรมดา แล้วก็ประแจปากตาย ประมาณนี้ครับ ที่ให้มาในชุด ลำนี้เนี่ยจะยาวประมาณ 65 เซนติเมตรนะครับ 65 กว่าๆตามที่เขาบอกมา ผมก็ไม่ได้วัดดูขี้เกียจเอาตลับเมตรมาดึง อันนี้จะเป็นแบตที่ให้มาครับ เป็น แบต 4S 14.8 โวลต์ 30C 2,200 มิลลิแอมป์ ถ้าเราเล่นเนี่ย จะให้ดีอ่ะ ใส่ตัวนี้ด้วยครับ มันคือตัวเตือนเวลาแบต 1 เซลล์เนี่ย เหลือประมาณ 3.5 หรือ 3.4 โวลต์ ที่เราตั้งไว้ครับ อย่าให้มันต่ำกว่า 3 โวลต์ เพราะว่ามันจะชาร์จไม่เข้า ไอ้ตัวเนี้ย มันจะแยกเซลล์วัดครับ มันจะวัดแต่ละเซลล์ได้ว่าเซลล์ไหนเหลือเท่าไหร่ พอแบตเหลือน้อยมันก็จะดังเตือนกันแบตเสีย ถ้าเราเล่นเนี่ยก็ควรเล่นประมาณ10นาทีครับ10นาทีกว่าๆได้ อย่าไปเล่นจนเรือไม่มีกำลังวิ่ง เพราะถ้าถึงในช่วงนั้นเนี่ยแบต ในเนี้ย จะต่ำมาก แล้วก็จะต่ำกว่า อาจจะต่ำกว่า3โวลต์ต่อ1เซลล์ ถ้าต่ำกว่า3โวลต์เนี่ยแบตจะเสียครับมันจะชาร์จไม่ค่อยเข้า แล้วที่ชาร์จเดิมเนี่ยอาจจะชาร์จไม่ไหว ต้องใช้ที่ชาร์จที่แพงกว่านี้ครับมันจะดันไฟเข้าได้เยอะขึ้น ทางที่ดีเล่นไม่เกิน10นาที10นาทีหน่อยๆได้ จะดีที่สุดครับหรือไม่ก็ซื้อไอ้ตัวที่ผมบอกอะ เนี่ยตัวเนี้ย ซื้อเสียบไว้ ฝั่งไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้ครับ เนี่ยมันจะวัดแต่ละเซลล์ว่าเหลือเท่าไหร่เซลล์1 4.1 เซลล์2 4.1 เซลล์3 4.1 เซลล์4 4.1 ก็จะประมาณนี้ครับ จะดีกว่าเวลาแบตเหลือน้อยมันจะดังเตือน ต่อไปก็ รีโมท ตัวนี้เนี่ยจะเป็นถ่าน6ก้อนนะครับ ถ่านแนะนำ Panasonic สีทองนะครับ ไฟจะดีหน่อย เล่นได้นาน แล้วก็ตัวปรับก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ปรับ เปอร์เซ็นต์เลี้ยวให้เลี้ยวมากเลี้ยวน้อยอันนี้ปรับทิมหางเสือ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ลำนี้รีวิวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะขายแล้ว แต่ยังหาที่รีวิวไม่ได้เลยเนี่ยคลองแถวบ้านมันน้ำเหลือน้อย แล้วตะลิ่ง หญ้าโคตรเยอะเลย มาเรามาดูในเรือบ้าง ตัวนี้จะมีล็อก ฝาล็อก2ชั้นนะครับกันน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นบิดล็อก นี่ครับมอเตอร์ brushless ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่มอเตอร์และตัว speed control ระบายความร้อนด้วยน้ำรองรับแบต 4S แต่ผมว่ามันอาจจะรองรับ 5S ได้ น่าจะนะ ตัวนี้ก็เป็นช่องใส่แบต ตัวนี้จะเป็นเพลาแบบกระดูกหมา ไม่ได้เป็นไอ้แบบ เรียกว่าอะไรล่ะจำปีอะไอ้ตัวหนีบๆอะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เปลี่ยนก็ได้ครับเปลี่ยนเป็นไอ้จำปีก็ได้ แบบที่จับดอกสว่านอะ มันก็จะแน่นหน่อยแต่แบบนี้มันก็โอเคอยู่นะเดิมๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็น servo เลี้ยวครับ แต่มันจะเลี้ยวได้ค่อนข้างน้อยนะไอตัวเนี้ย เท่าที่ลองเล่นในสวนหลังบ้านดูมันจะเลี้ยวได้น้อย เลี้ยวไม่ค่อยเยอะ วงเลี้ยวอาจจะกว้างหน่อย มอเตอร์นี่ จะเป็น baud rate 2400 kV ครับ เป็นตัว 200528 ส่วน speed นี่ผมลืมไปแล้วว่ามันกี่แอมป์มันน่าจะ60กว่าแอมป์อะ65แล้วเท่าไหร่มันลืมไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมดู รายละเอียดเรือแป๊บนึง นะครับไปดูมาแล้ว speed ของมันเนี่ย จะ65แอมป์ speed 65แอมป์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ครับแล้วก็ด้านท้ายเรือ ก็จะมีประมาณนี้ หางเสือ ท่อดักน้ำ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย กันโคลงเรือแล้วมั้ง ไอ้ที่มีปีกๆแล้วก็ตรงเนี้ย มันทำให้เรือวิ่งนิ่งขึ้นนะครับไอ้พวกนี้ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมี คลิปตอนไปลองที่สวนหลังบ้านให้ดูหน่อยนึง ยังไม่ได้ไปลองที่คลองครับเดี๋ยวไปลองที่คลองใหญ่ดู speed สูงสุดแล้วก็เดี๋ยว test speed ด้วย ว่าวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับบอกรายละเอียดเลยอีกที ไอคลิปแรกที่ลงไปจะเป็น unbox จะไม่มีเสียงพูดครับจะแกะอย่างเดียว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมลงขาย พอรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยทำคลิปเสร็จ เดี๋ยวคลิปทดสอบความเร็ว test อะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ ลงขายในเพจเหมือนเดิมครับเดี๋ยวติดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ ครับผมลืมบอกไปว่าเรือตัวนี้เนี่ย มันสามารถพลิกลำเรือกลับมาได้นะครับเวลาเรือคว่ำอ่ะ กดถอยหลังแล้วมันจะกระตุกหน่อยนึง แล้วเราก็กดเดินหน้าไป มันจะพลิกเรือกลับมาได้เพราะว่าตัวนี้มันสามารถถอยหลังได้ครับไอ้ตัวเนี้ย สามารถดึงเรือถอยหลังได้ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับการรีวิวเรือ FT011 เรือเร็วครับมอเตอร์ brushless แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง เล่นที่คลองใหญ่ให้ดู เดี๋ยวต้องขับรถหาที่ลงเล่นก่อนครับ เพราะว่าตลิ่งชันเหลือเกิน เดี๋ยวจะตกน้ำพร้อมกับเรืออีก ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ไป